สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ช่องปุ๋ยพารวย Channel ทุกท่านนะคะ วันนี้นะคะก็มาพบกันกับแนวทางนะคะ แนวทางของทางช่องนะคะฮานอยสูตรของหลานนะคะ วันนี้นะคะก็โอ้ FC บอกเหนื่อยกันเลยนะคะโอ้มาโหดมากเลยนะคะ หลังตองนะคะ นึกว่าจะมาแบบว่าสูงสูงเนาะเลขลงต่ำต่ำแบบต่ำเลยนะคะ ทุกคนโอ้น่ากลัวเนาะมาดูคำเตือนของทางช่องนะคะ ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางนะคะนำเสนอเพื่อเป็นแนวทางเนาะซื้อนะคะสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันที่ผิดกฎหมายนะคะ เอาไปหมาเอาไปเฮงเอาไปปังกันนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ กับทุกแนวทางที่ทางช่องนำเสนอไปนะคะ มันจะตามตูดไหมนะคะ นี่62มันมาอยู่นี่ค่ะ62มันมาแอบอยู่นี่ค่ะ ทุกคนคือว่ามันไปนำเนี่ย62นะคะ FC บอกว่าเห็นแล้วแค้นใจมากนะคะ นี่เอ้ยมันมาแอบอยู่นี่ตัวเน้นซะด้วยนะคะ ทุกคน อุ้ยโหดทารุณโหดโอ้มาอย่างสวยเลยนะคะ67795นะคะ นางก็ไม่มี95ซะด้วยเนาะ67795ลงต่ำเลยนะคะ541นะคะ33นะคะ เจาะแตกอันเดียวนะคะ53 513นี่แอดรู้สึกว่าจะเป็น3ตัวของเมื่อวานนะคะ ของวันที่4เนาะอันนี้นี่035นะคะมีทุกตัวยกเว้นตัวออกนะคะ อันนี้ก็มาทางสูงเนาะอันนี้มาทางสูง อยู่ดีๆเลขก็ลงมาอย่างนี้เนาะทุกคนเนาะลงมา1ลงมาโอ้มันออกเลขคี่นะ351อะไรอย่างเงี้ยโอ้ใครไปรวยเลยนะคะ แต่ว่า โอ้ยเป็นตาย่านคักจ้ะเอา ลองดูเด้อจ้ะร้านก็เจาะเข้าแค่3553หน่อยไอ้นี่นะคะหน่อยปกติเนาะที่เหลือก็ไม่ได้เลยนะคะ ใครรูด36 36มา6มาไหม6ไม่มาเลยนะคะ6มาแค่กาชาติสามัคคีโอ้6ไปทางนู้นแล้วก็ไปลาวพัฒนาด้วยเลยนะคะ6ไปลาวพัฒนาเลยค่ะทีนี้นะคะ ทุกคน เอาลองดูเด้อค่ะ อันนี้เป็นแนวทางของร้านนะคะ ถ้าชอบก็จัดถ้าขัดก็ผ่านนะคะ ทุกแนวทางนะคะ มีเข้ามีหลุดไม่มีใครรู้ว่าตัวเลขจะมาตัวไหนนะคะ ยิ่งโหดๆอยู่นะคะ ช่วงนี้ตองเสร็จก็มาลงต่ำนะคะ ไม่รู้ว่าพรุ่งนี้จะเป็นยังไงเนาะของวันที่6นะคะ ทีนี้พิจารณาแล้วก็วิเคราะห์ดูนะคะ มันจะตามตูดไหมนะคะ ช่วงนี้ถ้าโหดมากก็พักนะคะว้ายเป็นตายาน เอานี่นะคะ ทุกคนอันนี้ของวันที่6นะคะ ของวันที่6ฮานอยสูตรหลานนะคะ จะมีให้ทุกวันนะคะฮานอยนี่เราจะลงให้ทุกวันนะคะ แต่บางครั้งบางครานะคะ อาจจะรวมคลิปกันกับของแอดนะคะ ถ้าแบบว่าพื้นที่ไม่พอจริงๆนะคะ พื้นที่ไม่ไหวจริงๆ ก็จะรวมกับของแอดนะคะ มาดูเด้อ2เม็ดเดียวนะคะ692นะคะ692เนาะเด่นนะคะ9269นะคะ62นะคะ แล้วก็21นะคะ ทุกคน 692นะคะ 691 682 6214นะคะ ตัววินนะคะ 926นะคะ 1845นะคะ 926 1845นะคะ 25นะคะ 258 28 928นะคะ 95 951นะคะ 98 985นะคะทุกคน แถมนะคะ ตัวแถม 91 918นะคะ 68 681นะคะ 65นะคะ 651นะคะ 61นะคะ 614นะคะทุกคน ตามนี้เลยนะคะ ก็แคปเอานะคะ ก็ขอบคุณนะคะ ทุกการรับชมรับฟังนะคะ แนวทางช่องของแอดนี่จะมีหลากหลายแนวทางนะคะ มีหลากหลายแนวทางให้ทุกท่านได้เลือกสรรกันนะคะลองชอบอาจารย์ท่านไหนนะคะ ก็ลองพินิจพิจารณากันดูนะคะ เอาไปหมานเอาไปเฮงกันนะคะ เพราะว่าอันนี้ก็มาจากการคำนวณนะคะ ตัวเลขมันก็จะเยอะค่ะ โดยเฉพาะของแอดนะคะ ไปหาตรง FC บอกว่าเดี๋ยวหาตัดเอาเองนะคะ เอาแอดไปจัดเต็มหมดแล้วค่ะ FC บอกว่าเดี๋ยวไปหาตัดเอาเองนะคะจัดเต็มเลยนะคะ ทุกคน อันนี้ตัวแถมอันนี้หรือยังนี่ตัวแถมนี่นะคะ91สวยมากเลยนะคะ มันจะยังไงเนาะนี่ขอให้มันมานะคะ ขอให้แตกตัวนี้ให้ FC นะคะ91 918 65 651นะคะ68 681 61นะคะ614นะคะ บางวันเราไปมันก็ไม่ปังวันเราไม่ไปมันก็ปังเนาะเป็นอย่างนี้แหละค่ะหอวัวยอหวยนะคะ ลองดูค่ะทุกคน เจอตัวชอบนะคะค่อยตามนะคะ ช่วงนี้นะคะพินิจพิจารณาแล้วก็วิเคราะห์ดูก่อนนะคะ แนวทางน่ากลัวน่ากลัวนะคะ เพราะว่า โอ้มาโหดเด้ ตองแล้วก็มาลงต่ำนะคะพรุ่งนี้จะไม่พี่น้องบอกค่ะ พี่น้องมาอย่างนี้มันเหลืออะไรที่ยังไม่มาอีกนะคะ เบิ้ลช่วงนี้ก็มากระจุยกระจายเลยนะคะ โดยเฉพาะน้อยพิเศษนะคะแอดรู้สึกว่ามันจะเบิ้ลหลายวันติดแล้วนะคะ เดี๋ยวก็เบิ้ลวันนี้ก็เบิ้ลอะไรนะ77 77นะคะนอยกิจนอยกาชาด77นะคะ โอเบิ้ล77นี่นอยกิจเนาะอันนั้นน่ะเรียงค่ะนอยกาชาดเรียง678นะคะหนุนมันมา พรุ่งนี้จะเป็นยังไงแล้วลงต่ำนะคะ ถือว่าเลขมันลงต่ำนะคะ อาจจะสลับขึ้นสูงนะคะ เพราะว่านะแต่ว่านางให้ต่ำได้ให้2นะคะ692อ้าวขอให้แตกนะคะ ขอให้แตก3ตัวให้ FC นะคะ ขอให้เข้าสู่สภาวะปกติไวๆนะคะ เพราะว่า ยากเหลือเกินเนาะ โหดร้ายมากเลยนะคะทุกคน เอาลองดูค่ะพิจารณาแล้วก็วิเคราะห์กันดูเด้อค่ะ ช่องของแอดก็หลากหลายแนวทางให้ FC เลือกค่ะ โดยเฉพาะลาวพัฒนานะคะ เลือกเอาเด้อค่ะ ดวงใครดวงมันชอบอาจารย์ท่านไหนนะคะ ชอบอาจารย์ท่านไหนก็จัดได้เลยนะคะพินิจพิจารณากันดูเพราะว่า ของแอดก็มีสามอาจารย์นะคะ ถ้าเป็นลาวพัฒนานี่จะมีของหลานของแอดแล้วก็ของอาจารย์ปัญญา แล้วก็ลาวเอ้ยตำไทยด้วยนะคะตำไทยแต่ถ้าฮานอยจะมีแค่ของแอดกับของหลานนะคะพินิจพิจารณากันดูจ้ะ เอาไป ปังกันนะคะ โอ้ยแอดเลยอยากให้ FC ปังทุกวันนะคะ แต่ว่าโหดซะเหลือเกินนะคะ พรุ่งนี้จะมายังไงแต้ม10บ่ค่ะถ้าแต้ม10เราก็มีได้นี่เนาะค่ะ91นะคะโอ้แต่ว่า81นี่มีไหมคะนี่โอ้แอดเห็นนี่81ดังลาวพัฒนามากเลยเผื่อมันมาออกฮานอยนะคะโอ้ยข่อยว่าแล้วมันดังสนั่นพันผืดอยู่เนาะเผื่อมันมาออกฮานอยที่81นี่ไม่ออกลาวพัฒนาเนาะมาออกฮานอยโอ้สูตรชนกันตะบี้ตะบันชนเลยนะคะ มันก็เลย มาตูมทางเดียวกันนะคะ โอ้แต่ว่าสูตรมันก็ไปทางนั้นจริงๆนี่แหละทาง8ทาง1นะคะลาวพัฒนา เลขมันมีอยู่แค่10เลขเนาะ ลองดูนะคะทุกคนอันนี้ก็คือฮานอยสูตรหลานเด้อจ้ะ เอาไปพินิจพิจารณาวิเคราะห์กันดูนะคะ2นะคะ21นี้ก็สวยเลขพี่น้องนะคะ เม็ดเดียวนะคะ692นะคะ92 69 62 21นะคะ692 691 682 682นะคะ692 691นะคะ682 214นะคะทุกคน926นะคะ1845นะคะ25 28 95 98นะคะ258 928นะคะ951แล้วก็985นะคะ อ่ะลองดูค่ะทุกคนพินิจพิจารณาแล้วก็วิเคราะห์กันดูนะคะใครปังดีใจด้วยใครที่ยังไม่ได้นะคะก็ขออภัยนะคะขอให้ได้นะคะวันที่6นี้นะคะวันอังคารน่าจะเบาลงแล้วล่ะค่ะจะไปหนักอีกทีวันพุธหรือเปล่านะคะวายเป็นตายาน เวลาเราไม่ไปมันก็จะอย่างเงี้ยค่ะมันหลอกล่อเรานะคะทุกคนเอาแคปเอาเลยนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะแอดลาไปก่อนเด้อขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะกับทุกแนวทางของทางช่องนะคะแนวทางลงลาวพัฒนาก็ลงให้ฉ่ำๆเลยนะคะเอาไปปังกันเด้อสวัสดีค่ะ